โตคือบ่ไปโรงเรียน บ่เห็นหลายมื้อ เฮาเลยชวนกันมานำ นึกว่าแต่โควิดกินหัวแล้ว
โอ้ยก็ย้านโควิดนี่ล่ะเลยบ่ไป
พวกเฮาไปกันคุมื้อเลย
พวกโตบ่ย้านติ
ย้านแต่โรงเรียนเฮามีมาตรการป้องกันอยู่
มันเป็นแนวใด
ข้อหนึ่ง โรงเรียนเรามีจุดคัดกรองโควิดอยู่หน้าโรงเรียน มีวัดอุณหภูมิ บันทึกข้อมูลแล้วก็เจลล้างมือ สอบถามพร้อมว่ามีญาติมาจากต่างจังหวัดบ่
บ่
หากมีญาติมาจากต่างจังหวัด ครูให้หยุดพักหนึ่งอาทิตย์ เพื่อสังเกตอาการ
บ่
แต่ถ้าบ่ได้สุงสิงก็มาโรงเรียนได้
บ่
ข้อสองผู้ใดลืมหน้ากากอนามัยเพิ่นก็เอามาให้ แต่เราก็ต้องตระหนักก่อนห้ามลืม ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
ข้อสามมีจุดล้างมืออยู่หน้าโรงเรียน ทั้งสบู่ทั้งเจลแอลกอฮอล์แล้วแต่เราสิเลือกเอา
ข้อสี่เว้นระยะห่างทางสังคมภาษาอังกฤษว่า Social Distancing อยู่ห่างกันสองเมตร ห้องบ่เกินยี่สิบคน
บ่
ข้อห้า ทำความสะอาดใส่น้ำยาฆ่าเชื้อทั้งโต๊ะทั้งหน้าต่างทั้งเก้าอี้ทั้งประตู ข้อหกลดความแออัด ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เรียนก็เรียนสลับหรือว่าสิไปคุมื้อก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่ไปเลยก็เอางานไปเฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็นัดครูส่ง
บ่
ข้อเจ็ด ก่อนขึ้นรถรับส่งก็มีการวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือให้บริการ
บ่
โตก็แฮ่งปึกแฮ่งบ่อยากไปโรงเรียน แฮ่งสมควรไปคุมื้อ
เฮาบ่ได้ปึกเดะ เฮาแค่บ่ทันได้ตั้งใจซื่อ
แต่โตสิไปไสตอง
เฮาสิไปโรงเรียน
เอ้าสุดก็บ่ใส่